ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Cool English by Kru Dont อีกครั้งนะครับ เรามาใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมเรียนภาษาอังกฤษกันดีกว่านะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติแต่ไม่หยุดเรียนภาษาอังกฤษกับครูดอนสำหรับนักเรียนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก หรือบางคนที่ยังไม่กด subscribe ติดตาม อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ครูดอนโดยการกด subscribe ติดตามช่อง Cool English by Kru Dont กดแชร์ กดไลค์แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะ และนี่ก็จะเป็นคลิปที่ สาม ของการเรียนภาษาอังกฤษจากข่าวในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้วนะครับ จากนี้ครูก็จะอ่านคำศัพท์แต่ละคำให้นักเรียนฟัง และก็นักเรียนก็ต้องฝึกออกเสียงตามครูให้ถูกต้องนะครับ ก็หลังจากนั้นครูก็จะอ่านเนื้อหาของข่าวพร้อมความหมายโดยสรุปนะครับครับนักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนจากลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เอาละครับเรามาเริ่มเรียนที่คำแรกกันเลยดีกว่านะครับคำแรกออกเสียงว่า alternative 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 คำที่สอง be at hand be at hand be at hand hand ที่แปลว่ามือนั่นเองนะครับ คำที่สาม คำนี้ลงท้ายด้วย able นะครับ คำไหนก็ตามนะครับ ที่ลงท้ายด้วย able ก็จะเป็นคำคุณศัพท์ คำ adjective นั่นเองนะครับ คำนี้ออกเสียงว่า biodegradable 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 คำที่สี่ breakdown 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 คำที่ห้า คำนี้อย่าออกเสียงว่า century นะคะ เพราะว่าตัว t ที่อยู่กลางๆนั้นนะจะไม่ออกเสียงเป็นตัวทอทหารหรือทอธงนะครับ แต่จะเป็นเสียงชชนะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้ต้องออกเสียงว่า century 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 นะครับคำที่หก และคำนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งนะครับ ที่ลงท้ายด้วย able นะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็จะเป็นคำ adjective คำคุณศัพท์นะครับ คำนี้ออกเสียงว่า compostable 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 ต่อไปครับคำที่เจ็ด คำนี้ลงท้ายด้วย ly ก็จริงนะครับ แต่ไม่ได้เป็นคำ adverb หรือคำกริยาวิเศษนะครับ คำนี้ออกเสียงว่า deadly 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 ต่อไปคำที่แปด decade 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 คำที่เก้า คำนี้นักเรียนเน้นพยางค์ที่สองนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ตัว v ไม่ใช่ตัววอแหวน แต่เป็นวอแหวนผสมกับฟอฟันนะครับ ออกเป็นเสียง v v เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องออกเสียงว่า develop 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 ต่อไปครับคำที่สิบ
Dispose of, dispose of, dispose of.
คำที่สิบเอ็ดคำนี้นักเรียนต้องเน้นเสียงที่พยางค์ ment นะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้ต้องออกเสียงว่า environmentalist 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 ต่อไปครับคำที่สอง enzyme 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 ต้องลงท้ายด้วยตัวมอม้านะครับ เสียงมต่อไปครับคำที่ สิบสาม exposed to exposed to exposed to คำที่ สิบสี่ invent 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 อย่าลืมนะครับ ออกเสียงตัว v ให้ถูกต้อง ต่อไปคำที่ สิบห้า issue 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 ไม่ใช่ issue นะครับ ถ้า issue ผิดต้องเป็น issue issue ต่อไปคำที่ สิบหก nutrient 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 อย่าลืมออกเสียงตัว t ท้ายคำด้วยนะครับ คำที่ สิบเจ็ด on the right track on the right track on the right track ออกเสียงตัว k ท้ายคำด้วยนะครับ คำที่ สิบแปด plea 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 คำที่ สิบเก้า professor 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 คำที่ ยี่สิบ rather than rather than rather than คำที่ สิบเอ็ด reduce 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 คำที่ ยี่สิบสอง single use single use single use คำที่ ยี่สิบสาม คำนี้เป็นคำบังคับ ถ้าใครออกเสียงผิดครูไม่ให้ผ่านนะครับ ดูแล้วเหมือนว่าจะออกเป็นเสียงแค่พยางค์เดียว แต่จริงๆแล้วต้องออกเป็นสองพยางค์นะครับ ต้องออกเสียงว่า soil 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 คำที่ ยี่สิบสี่ เห็นคำนี้แล้วรู้ทันทีใช่ไหมครับว่าเป็นคำนาม เพราะว่าลงท้ายด้วย tion หรือ tion นั่นเองใช่ไหมครับ คำนี้ต้องออกเสียงว่า solution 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 คำที่ ยี่สิบห้า solve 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 คำที่ ยี่สิบหก straw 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 คำที่ ยี่สิบเจ็ด switch to switch to switch to คำที่ ยี่สิบแปด the amount of the amount of the amount of คำที่ ยี่สิบเก้า ออกเสียง th ให้ถูกต้องนะครับ ต้องคาบที่ปลายลิ้นและก็พ่นลมออกมานิดหน่อยนะครับ ต้องออกเสียงว่า that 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 คำที่ สามสิบ utensil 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 คำที่ สามสิบเอ็ด waste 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 คำที่ สามสิบสอง wildlife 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 หลังจากนี้นะครับ มาฟังเนื้อหาของข่าวแล้วก็ความหมายโดยสรุปกันนะครับ Plastic has been a deadly threat to wildlife for decades. Environmentalists have issued many pleas for us to reduce the amount of plastic we use or switch to biodegradable alternatives. One solution to this problem may be at hand. Scientists have developed a form of biodegradable plastic. This means that the billions of plastic bags, cups, Straws and utensils that we dispose of each day could be compostable. They could decompose and break down as naturally as organic waste. The scientists say they have invented a plastic that could break down within a few weeks rather than centuries using just heat and water. พลาสติกเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อสัตว์ป่ามานานหลายทศวรรษ นักวิทยาศาสตร์ได้ออกคำวิงวอนมากมายให้เราลดปริมาณพลาสติกที่เราใช้ หรือเปลี่ยนไปใช้ทางเลือกอื่นที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ วิธีการแก้ไขปัญหานี้อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรา นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนารูปแบบของพลาสติกที่ย่อยสลายได้ ซึ่งหมายความว่าถุงพลาสติก ถ้วย หลอดดูดหรือเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านหลายพันล้านชิ้นที่เราทิ้งในแต่ละวันอาจย่อยสลายได้ ซึ่งพวกมันสามารถย่อยสลายและสลายได้ตามธรรมชาติ เช่นเดียวกับขยะอินทรีย์ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า พวกเขาได้ประดิษฐ์พลาสติกที่สามารถสลายตัวได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ แทนที่จะเป็นศตวรรษ โดยใช้เพียงแค่ความร้อนและก็น้ำ This new plastic had enzymes inside it. When these enzymes are exposed to heat and water, they eat away at the plastic and turn it into nutrients for the soil. A professor said ninety-eight percent of the plastic her team made degraded. She said, "We are saying that we are on the right track. We can solve this continuing problem of single-use plastics." พลาสติกชนิดใหม่นี้มีเอนไซม์อยู่ภายใน เมื่อเอนไซม์เหล่านี้สัมผัสความร้อนและก็น้ำ พวกมันจะกัดกินพลาสติกและเปลี่ยนเป็นสารอาหารให้กับดิน ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งกล่าวว่าร้อยละเก้าสิบแปดของพลาสติกที่ทีมของเธอผลิตได้เสื่อมสลายลง เธอกล่าวว่าเรากำลังบอกว่าเรามาถูกทางแล้ว เราสามารถแก้ไขปัญหาที่ต่อเนื่องของพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวได้